วันนี้เรื่องที่เราคุยกันมาเนี่ยมีท่านกรรมาธิการหลายท่านมาพูดถึงเรื่องฝายแกนดินซีเมนต์บอกว่าไม่มีประโยชน์ท่านครับ ท่านไม่ได้อยู่ในจังหวัด ที่มีอุทกภัยหนักอย่างเช่นแพร่อย่างเช่นภาคเหนือและอีกหลายๆจังหวัดงบประมาณนี้เป็นงบประมาณที่จัดสรรให้กับท้องถิ่นนะครับท้องถิ่นในต่างจังหวัดไม่ได้มาจากส่วนกลางนะไปทดสอบทำฝายแกนดินซีเมนต์จนกระทั่งได้ฝายแกนดินซีเมนต์ที่มีความทนทานดีกว่ากระสอบทรายที่เราใช้อยู่ทุกปีซึ่งปีปีหนึ่งใช้ไปมหาศาลฝายนี้เป็นความต้องการของพี่น้องประชาชนฝายนี้ใช้เงินไม่เยอะท่านบอกว่ากลัวจะมีการทุจริตใครครับทุจริต งบประมาณใช้นิดเดียวไม่เยอะนะและท่านบอกว่ามันไม่ทนทานลองดูครับมันทนทานหรือมันไม่ทนทานในหน้าฝนเนี่ยนะครับทุกปีน้ำป่าไหลหลากน้ำป่าสามารถเอาหมู่บ้านทั้งหมู่บ้านออกไปทั้งหมู่บ้านเลยคนเสียชีวิตมากมายและมีคนเสียชีวิตเพราะน้ำป่าทุกปีนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในภาคเหนือซึ่งท่านไม่ได้อยู่ที่นั่นท่านไม่รู้หรอกครับชาวบ้านเนี่ยเดือดร้อน เจ็บปวดเสียหายแค่ไหนเพราะท่านไม่ได้อยู่ครับน้ำไหลผ่านแพร่ไปเนี่ยนะครับปีปีหนึ่งนะครับประมาณ 2,485 ล้านลูกบาศก์เมตรนะแต่ว่ากักเก็บเอาไว้ไม่ได้เลยน้ำป่าซัดตู้มมาเนี่ยนะครับ ลงแม่น้ำยมหายหมดพอฝนทั้ง 100% เนี่ยไหลลงแม่น้ำยมทั้งหมดไม่มีฝายชะลอน้ำครับก็เกิดเป็นมวลน้ำขนาดใหญ่นะครับแล้วก็ไหลไปท่วมสุโขทัยท่วมพิษณุโลกท่วมพิจิตรนครสวรรค์บางปีก็ไหลไปถึงกรุงเทพถ้าเรากักเก็บน้ำไว้บางส่วนชะลอน้ำไว้บางส่วนอย่าให้เป็นมวลน้ำขนาดใหญ่น้ำมันก็ไม่เป็นอุทกภัยใหญ่ วันนี้ท่านเข้าใจผิดครับ มาต้องกักเก็บน้ำและชะลอน้ำไว้ท่านบอกว่าฝายแกนซีเมนต์ไม่ทนครับนี่คือฝายแกนซีเมนต์ที่ท่านบอกว่าไม่ทนอันนี้คือสิ่งที่คนในที่สูงภาคเหนือต้องการครับ นี่แหละครับที่ท่านกรรมาธิการบอกว่าไม่จำเป็นครับ ผมโต้กับท่านสุรเชษฐ์ประวีณวงศ์วุฒิพรรคก้าวไกลท่านบอกว่าเดี๋ยวมันก็พังเดี๋ยวมันก็พังไม่พังครับผมยืนยันได้วุฒิสมาชิกซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลยนะครับทำไมท่านยืนยันเลยครับว่าใช้ได้ทำไมนักวิชาการหลายคนครับบอกว่าใช้ได้ เราฝ่ายการเมืองเราเห็นความต้องการเห็นปัญหาของพี่น้องประชาชนตั้งแต่นี้ไปนะครับกรรมาธิการท่านที่ตัดนะครับ หรือพรรคที่ตัดเนี่ยนะครับไปถามพี่น้องประชาชนที่ในเขตพื้นที่ที่ประสบอุทกภัยครับไปถามสิครับต้องการหรือไม่ต้องการจำเป็นหรือไม่จำเป็นครับอย่าเอาอคติ คิดเองเออเองแล้วทำร้ายพี่น้องประชาชนเช่นนี้นะครับนี่ผมขออนุญาตเรียนนะครับนี่คือความเสียหายที่ท่านทำไว้กับพี่น้องประชาชนขอบคุณครับ